บทที่ 11 สระอำ ตาสีกะตาขำ ตาขำถือจำปี ส่วนตาสีถือมีจำปา ตาขำเดินเชื่องช้า ตาสีมาวันพรุ่งนี้ กำมือเอา
อืม
กำมือถือเอามา ดอกจำปา ดอกจำปี ย่ำรุ่งวันพรุ่งนี้ ดอกจำปี ดอกจำปา ให้อ่านว่า ทออำทำ ทำนา ตาเขกะตา เอ้ย ตาเข ตาขำ ชาลี ขอนั่งก่อน ทออำทำ ทำนา ตาเขกะตาขำ ทำนา ดออำดำ สีดำ ตาเข เอ้ย ตาขำ มีโคนสีดำ
โค
โคสีดำ โคตาขำ ทำนาดี จออำจำ จำดีดี ชาลีจะทำนา ชาลีทำนากะตาขำ ชาลีจำวิธีทำนาดีดี